บรรยากาศยามเช้าๆครับ อากาศเย็นๆพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีเช้าวันศุกร์เช้านี้ผมอยู่ตลาดนัดเช้าวันศุกร์ครับอำเภอโพธิ์ไทร จังหวัดอุบลราชธานีครับ ตลาดนี้เพิ่นมีทุกเช้าวันศุกร์เด้อพี่น้องครับ ผู้ใดอยากมาเลาะมาเที่ยว หาเลาะเบิ่งของป่าปลาแม่น้ำโขงนำกันครับ ตลาดนี้ ไปเดี๋ยวไปเลาะเบิ่งบรรยากาศนำกันครับ
ไปฮอดเชียงรายบ่เด้
เน่า บ่เน่าบ่ปะ
บ่เน่าได
บ่นึกว่าเน่า
เบิ่งแม่เราได้หยังมาเนี่ย ผักกันจอง บักบก
ฮอดเชียงรายหมู่อยู่เชียงรายโอ้
มาหน่อยแต่ว่า
บ่ว่าแต่เชียงรายป๋าอยู่สุรินทร์นี่เขาไปตำเป็นผงไว้
นั่นผักหยังล่ะแม่นั่นนี่
ผักเมฆขาว
โอ้ ผักเมฆขาว โอ้ มันมีแบบสีแดงกับสีขาวเนาะ ผักเมฆขาวครับแบบนี้
แน่มันทานบ่หัวมันอ่อนเลย
แม่นครับ เพราะว่าแต่มันแก่ดิ
เขากิน เขากินเบิด
โอ้ มีแนวนี้นำ มีผักเมฆสีอันนี้นำ
เขามักแนวนั้น
ผักเม็กบักบก มื้อนี้คืออันโล่งๆเนาะ ตลาดเนาะ
เอ้า บ่มีผู้มาสองศุกร์แล้วเด้
แม่นบ่ครับ เพิ่นไปปากแซงบ่
กล้าก็บ่มา
โอ้
แบบบัวบักตุ้ม
มื้อนี้คือบ่มีผู้มาไลฟ์สดเนาะ เว้ากัน
ครับ ผมก็ฮอดแต่ตื่นได้บางหันนี่ มาสายแหน่จักหน่อย ทางนี้สิแม่นบักหอยเด้ครับ บักหอยจูบ บักหอยอันจูบ หอยขมบ้านเฮา กอง 20 กองละ 20 บาท
คนไล่นี่ คือคนคือบ่มีมื้อนี้คนไล่
เอาแนวแซ่บบ้านเฮาครับ นี่ล่ะบักหอยจูบ ของแซ่บ ของแซ่บตามฤดูกาล ทางพี้สิแม่นปลาไฮ่ปลานา
ปลานา ปลานา
อู้หู เบิ่งเด้อพี่น้องครับ มันเป็นน้ำๆ ได้น้ำใส
น้ำ
มันเป็นน้ำสีน้ำมันครับ นี่ละโตมัน ปลานาติปลาตา
น้ำดินป่ง
ปลานาถุงละ 100
ถุงละ 100
ปลาดุกนา ปลาเข็งนา ถุงละ 100 ครับ ไป เดี๋ยวรอเข้าไปเบิ่งทางในนำพี่น้อง ตลาดอยากเป็นเงียบแหน่จักหน่อยเด้อครับช่วงนี้ เพราะว่าไอ้ยังทันแล้วบุญแล้วงานเพิ่นอยู่ครับ งานนมัสการพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อวัดปากแซงพี่น้อง จังได๋เนาะครับทางนี้เนาะ
เงียบเหงา
มีบักหอยขัว
เงียบเหงา เงียบเหงา
เงียบแหน่จักหน่อยเนาะครับช่วงนี้ บ่ทันแล้วบุญเพิ่นอยู่ บ่ทันแล้วบุญแล้วงาน บักหอยขัวซอยปลากับข้าวครับ ยามเช้าๆ ซอยปลา มีปลาแห้ง ลาบนกก็มี อุ้ย พี่มีแต่แนวแซ่บอยู่ แต่ว่าลูกค้าสิบางๆ จักหน่อยครับมื้อนี้ เพิ่นนอนบ่ทันตื่น ไปเบิ่งสาวน้อยเมื่อคืน <laughs> หาเลาะเบิ่งพี่น้องครับ อ่ะ เลาะไปนำกัน ผักนางอ่างหญ้า พาเลาะชมเบิ่งบรรยากาศเด้อครับ สินค้าสิบ่ค่อยหลายปานใดนะ สินค้าบ่ค่อยหลายครับเดี๋ยว พุ่นล่ะครับไปเบิ่งข้างในครับมันจะมีห่านปลาโขงมีห่านของปลาอยู่เดี๋ยวเราจั่งไปเลาะไปเบิ่งนำกัน เบิ่งบรรยากาศทางนี้ก่อน อากาศเย็นๆหรือว่าเพิ่นนอนบ่ทันลุกบ่เมื่อคืน ทางนี้ก็สิมีหลายแนวอยู่ มีผักนางอ่างหญ้าผักดังส้มดังขม มีปูมีเขียดอยู่ครับพี่เด้เขียดพี่ เขียดอีโมปูนา ผักดังขม ถ้าลูกค้าจักหน่อยอีแม่ลูกค้านอนบ่ทันลุก เพิ่นไปเบิ่งหมอลำเมื่อคืน <laughs> จะเงียบๆจักหน่อยครับมื้อนี้ตลาดบ้านเฮาอากาศเย็นเย็นยามเช้าเนี่ย ว่าแม่นบ่มา
ตอนเขาก็ตื่น
โอ้ผมรอว่ามันไปทางพุ่นติ
เป็นไงหมอลำมวนอยู่บ่
บ่าวต้นกล้า นี่พี่ว่าแม่นบ่มาบ่าวต้นกล้าเรามาหาเลาะคือกัน ไปพี่น้องครับเลาะไปทางพุ่น ทางนี้แมงจีดีด จีดีดตัวสดๆเลยเอาไปเฮ็ดเหยื่อได้เด้อพี่น้องครับเอาไปเฮ็ดเหยื่อใส่ปลาคอ ใส่ปลาคอปลาดุก
หน่อยๆร้านหน่อย
หาเบิ่งปลาแม่น้ำโขงพี่น้องครับ
หลายตลาดหน่อยๆเห็นคนมารีวิวสี่ห้าคนล่ะ
โอ้ให้รีวิวแหน่ครับเพราะให้เพิ่นรู้จักนำ
รีวิวมือหนึ่งห้าคนซื้อเดียวกันไหน
เอามารอพี่น้องครับพี่ ผักเม็กขาวเด้อนี่ครับมันจะมีสีขาวสีแดงไหมแอดมินก็เคยเห็นแต่สีแดง ผักเม็กผักไอ้ ผักเม็กผักอิหยังก่อนละผักสะเดา ทางนี้สิเป็นบักหอย
หอยเล็บม้า
หอยเล็บม้าบ่ครับเนี่ย เขาเจ้าเฮ็ดจังได๋กินนี่ครับ โอ้
หอยลายก็ได้
เพิ่นเอาไปผัดคือหอยลาย
เอาไปอันนี้
จานจักบาทครับเฮาขายนะ20 บาท
หอยลาย
ผัดหอยลายคล้ายๆหอยลายเป็นหอยเล็บม้าแล้วว่าแม่ค้าว่า
โอ้อันนี้โอ้
ปลาแห้งปลาย่อน ปลาแห้งปลาอีกำอีตู
ปลาย่อนก็มี
<laughs> นี่เด้อพี่น้องครับประเทศแห้งแดดเดียวให้แล้ว แห้งปลาย่อนครับ
แห้งปลาย่อนมา40 บาท
มัดละ40 บาท มื้อนี้
โลละ100พี่น้อง
โอ้ย แอดมินก็สิเว้าบ่ค่อยเก่งปานใดเด้อครับเมื่อคืนไปเบิ่งหมอลำมาเดึกหลายพี่ปลาไฮ่ปลานาก็มีอยู่ ปลาคอนาโลละ100ตัวน้อยครับมันใส่น้อยใส่ใหญ่เด้อครับ ตึงขึ้นมาเนี่ยก็สิแม่น120 บาท ทั้งผลสิแม่นปลาดุกครับปลาดุกนา พี่มาเบิ่งปลาอีกำอีตูใหญ่ครับท่านนี่ เป็นปลาแม่น้ำโขงครับปลาน้ำโขงก็ขึ้นบ่ทันหลายปานใดครับ พี่ปลาอีกำอีตูใหญ่ปลาอีกำอีตูปลายางปลานาง ตัวนั้นปลาเพิ่นแล่ให้แล้ว
คั่วให้เรียบร้อยเลยแม่
<laughs> บรรยากาศยามเช้าๆมื้อนี้ครับ ทางแม่น้อมแม่ร่อนกำลังไอ้ ขีบปลาน้ำโขงครับ ร้านแม่รอน ปลาน้ำโขงสด <laughs> แม่ไปเที่ยวจักเที่ยวละปากแซงปีนี้ ยังทันได้ไปอ๋อ <laughs> ข่าวของขายหลายโพด คนก็หลายครับคนหลายหลายเพิ่นว่า
2 โลครึ่งเอามาจาก200
ปลาสร้อยปลาอีตูอีกำ ไปพี่น้องเลาะเข้าไปทางพี่น้ำอู้มาแล้วลูกค้าร้านขายปลาเพิ่นบัดนี้ ไปพี่น้องครับเลาะไปทางพี่น้ำ ย่างยากได้จักหน่อยเด้อครับมุมนะ
พัฒนาคนนี้ยก
ทุกอย่าง10 บาท
ขายตั้งแต่
โอ้ยเป็นหยังนะท่าน พัฒนาใหญ่
คนละ10ค่ะคนละ10
โอ้ยแม่เราคือเฮ็ดคักแท้มื้อนี้ คนละ10 บาทครับผักเก็บมาใหม่ๆสดๆเลยเด้อพี่น้องพุ่นนะแม่เราปลูกผักหลายๆครับทั้งบักพริกบักถั่วบักแตงผักคะน้ามีแต่มัดใหญ่ๆตาสะอ่อนมัดละ10 บาทเท่านั้นครับ
แต่แนมเบิ่งเพิ่น
ตาสะอ่อนนี่แม่เราเฮ็ดมีแต่มัดใหญ่ๆ คนละ10 บาท
ย่างได้ติอุ้ยมาจะ
สดๆจากสวนเด้อครับ
กำลังมาหอด ไปซื้อเฮ็ดนี่ล่ะอย่าไปแก่
ไปมุดไปมุ่นไปนำกันครับติดอยู่ซอยเดียวหั่นล่ะปกติละ คนก็บางเด้อครับมื้อนี้ลูกค้าเพิ่นก็มาบ่ค่อยหลายปานใดดอก
เออสิไปหยัง ไก่จักซีใหม่ก็เอา เมาได้บ่อยู่ได้ อ่าค่ะอันนี้นะคะ
หลายแนวหลายแนว เออแม่เรา มีอยู่เด้อพี่น้องไข่มดแดง แม่คือได้ไข่มดแดงเนาะมื้อนี้
ไข่มดแดงอันเดียว
งามๆอยู่เด้อไข่มดแดงเพิ่น ไข่มดแดงครับมันยังบ่ทันหลายปานใดเด้อพี่น้องไข่มดแดงบ้านเฮา มาก็มาซ้ำหนึ่งครับ ยังบ่ทันหลายปานใด ไข่มดแดง
ไปไปมีแน่น่ะ
เพิ่นขายอยู่50 บาทเด้อครับไอ้กองใหญ่เมื่อกี้กองน้อย20 บาทครับกองน้อย20 บาท ราคาอยู่ประมาณนี้ล่ะพี่น้องไข่มดแดงบ้านเฮา แต่ว่าจะมีอยู่เจ้าหนึ่งมื้อนี้สงสัยเพิ่นบ่มาครับตลาดนี่ เพราะว่าสิมาถามเบอร์โทรให้ FC อยู่เพิ่นถามมานะเพิ่นถามหาไอ้ไข่มดแดงมา แม่ค้าหิวนอนนั่นแหล้วผมว่าอย่าไปเต้นหมอลำนั่นอย่าไปเต้น
คือว่าน้องงาม
<laughs> ฮะมันคนหลายเนาะมื้อคืน
ไอ้ตู่เห็น
มันเป็นนำเพิ่นมีการมีงานคือว่าล่ะ ทางนี้สิมีเขียดอีโมครับเขียดโมเขียดทราย เขียดน้อยเอ้ามันก็มีพี่ มันแก้ว ถั่วดิน บรรยากาศมานี่ครับแดดแยงตาเลยพี่น้องครับแดดขึ้นแหน่จักหน่อยละ บรรยากาศยามเช้าๆครับพวกนี้จะเป็น ไอ้ถั่วลิสงกับมันครับมาจากสวนผลไม้แม่น้ำโขง กำลังออกมากำลังไหลครับช่วงนี้ครับ
เดี๋ยวไม่ใช่ ถือเอง
ไปพี่น้องครับรอไปเบิ่งปลาแม่น้ำโขงทางผลนำ สินค้าก็มาบ่เต็มที่แล้วครับเพราะว่าช่วงนี้เพิ่นมีการมีงาน แอดมินก็พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งบรรยากาศซื่อๆครับหาเลาะเบิ่งบรรยากาศตลาดบ้านเฮา อู้ยทางนี้เด้ครับปลาแม่น้ำโขง ปลาเรามื้อนี้ ปลาโขงปลาตอง ปลากด ปลายางปลาอีกำอีตู มื้อนี้แม่เราได้ปลาโขงมาหลายมื้อนี้
หอยเนี่ย แต่มาบ่หอยนี่สวยแล้วก็ได้
เอา บ่าวต้นกล้าเราก็มาเลาะนำกัน สิมาลุ่มพุ่มพัวอยู่ จักแม่นอิหยังล่ะเต็มมือเราอยู่ ข้อยแฮงบ่ทันได้หยังอยู่ ข้อยถ่ายสองมือเลยบ่ได้ซื้ออยู่
เอาเฮ็ดแซ่บ เอาพอกันอีกเนี่ย
<laughs> เอามาเบิ่งแนวแซ่บพี่น้องครับ โอ้ยยามนี้มันบ่หนาวบ่อยากยืนใกล้ปานใดแล้วยามนี้ <laughs> คันยามหนาวๆนี่เห็นอยู่ไกลปานใดก็เรียกมาหาตัว
พี่น้องหลายครับ
<laughs> พี่น้องหลาย
ยามหนาว
คือว่าได้ไปทางเพิ่นนำเขาครับบ่ได้ไปปากแซงนำเขา บ่คือเนาะ
ของขายเพิ่นดี
แม่นแม่นอยู่ดอกแม่นอยู่
เอาตลาดเฮาใกล้ๆบ่ม้อยละ
มาหากินนำหม่อๆแม่ๆนำตลาดน้อยเฮา
นัดละ2-3 พันนี่ละ
ครับผม ห่านพ่อเปาครับ อย่าง
ครับ
สุอย่างคือเก่า
เจ้าเก่า
เจ้าเก่าเจ้าประจำแซ่บคือเก่า
ครับแซ่บคือเก่าตลาดวันนี้บ้างหน่อยนะจ๊ะ ปากแซงหมด
<laughs> เขาปากแซงเบิดครับ บางคนก็นอนบ่ทันตื่นสำดอก
แม่นเย็นอากาศเย็นหลาย
อากาศเย็นแน่ไปเบิ่งหมอลำแน่เด้ หมอลำเอิด
บางคนก็มาตี 4บ่ซั่น
อู้ <laughs> ขากแน่ เอา หาเลาะเบิ่งพี่น้องโอ้ผักเม็กขาวออกหลายเด้อครับมัน แอดมินบ่เคยเห็นไหมส่วนมากสิเห็นแต่ผักเม็กแดงๆผักเม็กมันแก้วถั่วดิน มะขามหวาน ทางพี่เป็นหนู มีหนูมีหยังอะไรเนี่ยครับ หลายอยู่ ไปหาเบิ่งปลาแม่น้ำโขงก่อนครับ นี่เด้พี่น้องครับร้านปลาแม่น้ำโขง ปลาตอง มีตองกายปลาอีกำอีตู นี่ครับปลาอีกำอีตูเอาไปลาบพี่น้องใส่นี่พอดีลาบเลยครับนะบ่ใหญ่แห้ง มีปลาโจก ตอนนั้นสิเป็นปลาหมู ปลานกเขาครับคุณ มีซุปปลา ปลากดก็มีปลากดเครื่อง ปลากดคังปลาเครื่องครับ บรรยากาศวันนี้มาลองมาแรงในจังหน่อยเด้อพี่น้องครับแต่ว่าสินค้ากับหลายอยู่ สินค้าพอมีครับแต่ว่าลูกค้าน้อยแห้งมาเนี่ย อุ้ยอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนปลาตองใหญ่ตัวนี้ เบิ่งมาส่องมันครับเพิ่นมีหยังมาขายแหน่มัน ผักดังสมดังขมบักขามหวาน ข้างล่างนี่จะเป็นปลาแห้ง เป็นเขียดตัวนี้เขียดเพิ่นนอกมาเด้อครับนะ เขียดน้อยครับนอกมาแล้วพร้อมเอาไปเฮ็ดกินเลย
เขียดน้อยเขียดขาค่ำ40 บาท
<laughs> เขียดน้อยเขียดขาคำแล้ววะ พูดละ40 บาท
เขียดน้อยเขียดขาค่ำจ้า
เขียดน้อยเขียดขาคำมื้อนี้ลูกค้าสิเงียบแหน่จักหน่อย
ค่ะไปปากแซง20 บาท
<laughs> ลูกค้าเข้าปากแซงแม่นอมแล้ววะ
กระบองเล่มละ20
ปลารสแห้งก็มีเด้อครับมีปลาแห้งพวกนี้ล่ะปลารสแห้ง
อ๋อกระบอกไหนเนี่ย
บรรยากาศเช้านี้ครับที่ อำเภอโพไซครับเพิ่นจะมีทุกเสาร์วันศุกร์พี่น้องครับ สำหรับผู้ใดอยากมาเลาะเบิ่งบรรยากาศอาหารบ้านๆครับแต่ว่าช่วงนี้ ยังบ่ทันหลายครับศุกร์หน้าคนน่าจะมาหลายอยู่ครับเพราะว่า ศุกร์หน้าน่าจะแล้วบุญ ปากแซงแล้วครับแต่ว่าศุกร์นี้ บ่ทันปานใด เงินเฮียเด้อนั่นเด้อ เอานี่ล่ะพี่น้องครับบรรยากาศตลาดเช้านี้ครับ บ่มีแนวพาเลาะเบิ่งล่ะ โอกาสหน้ามาเลาะนำกันใหม่ครับช่วงนี้สินค้าสิบ่ค่อยหลายครับพี่น้องครับเพราะว่ามันมีบุญมีงานนะส่วนใหญ่แล้วแม่ค้าเพิ่นก็สิแบ่งไปลง น้ำบุญน้ำงานนำครับ 20 บาท แม่ปลูกเองเลยบ่
ปลูกเอง
โอ้ปลูกเองขายเอง
ปลูกเองขายเองแต่ว่ามันก็บ่ใหญ่เนาะเนี่ยเฮาบ่ได้ใส่ยา
แม่นแม่ว่าแนวนี้แหละครับ ดีแล้ว
ที่เขาใส่ยาเนี่ยมันใหญ่เคยไปเป็นลูกน้องเขาอยู่
ครับ
แต่มันบ่แซ่
<laughs> ผมก็บ่มักดอกหัวใหญ่ๆ มาแม่บักนาวบัดนี้ อันแล้วตัวนี้สิเอาไปไว้รถแล้วก็สิกลับเข้าไปซื้อแนวกินในบ้านเนี่ย บ่ทันได้แนวกิน
เอาถุงใหญ่ๆใส่ให้ก็พอได้หิว
มาผู้เดียวคันสิถือก็มันก็ถ่ายยากอุยุอะยะ บ่คือบ่าวต้นกล้าเด้เราถือไปนำโลด
ต้นกล้าถือไปนำอีหลี
แม่นครับอุยุอะยะไปแล้วเพิ่นบางหันก็ใส่ผมถ่ายอันรูปให้แน่เพราะว่าถ่ายบ่ได้เพราะว่า <laughs> มันเตรียม
ซื้อหยัง
ไอ้พูนร้านแม่น้อมเพิ่นไปถ่ายรูปอยู่ร้านแม่น้อมบางหันน่ะ
โอ้น้องปลาของกันบ่
แม่นครับ เพิ่นอยากถ่ายรูปเพิ่นถ่ายบ่ได้เพิ่นมือเพิ่นเต็มเบิด
ละลังเทื่อเมียเพิ่นมานำเด้
แม่นถ้าเมียเรามานำมันใครอยู่ มีผู้ถือมื้อนี้เพิ่นบ่มีผู้ถือติจังว่าเพิ่นอุยุอะยะอยู่ ผมสิแปลก
แย่งถุงหนึง